มาดูต้นบอนสีต้นนี้กันสิคะเพื่อนๆ บอนสีม้ากันทกะนะคะ ต้นยังเล็กอยู่เลยค่ะ แต่ว่าเป็นพุ่มเป็นกอดีมากเลยนะคะ นั่นก็เป็นเพราะสูตรดินของฟาร์มคุณแม่เปล่งนั่นเองค่ะ ต้นเล็กๆนี่ก็แทงหน่อแตกกอกันเยอะมากๆเลยนะคะ เราเนี่ยจะใช้ดินร่วนนะคะ ผสมกับใบก้ามปูค่ะ ใบก้ามปูของเราเนี่ยก็ผ่านการหมักแล้วก็ตากแห้งมาอย่างดีเลยนะคะ อัตราส่วนในการผสมดินปลูกเนี่ยก็จะเป็นดินร่วนนะคะหนึ่งส่วนแล้วก็ใบก้ามปูสองส่วนค่ะ เราเนี่ยก็สามารถเพิ่มสารอาหารได้ด้วยการราดรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ แล้วก็หมักไว้นะคะ หรือว่านำน้ำเปล่าเนี่ยนะคะมา ราดรดนะคะ ให้ดินมีความชื้นเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ก็จะได้เป็นวัสดุปลูกบอนสีที่ดีมากๆค่ะ และอย่าลืมรองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับนะคะ ก่อนที่จะปลูกด้วยค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะก็เป็นม้ากันทกะต้นใหญ่ของเราค่ะ เห็นไหมคะ ใบใหญ่นะคะ แตกกอเยอะลูกเยอะเป็นพุ่มสวยนะคะ แทงหน่อเยอะนะคะ แต่ว่าสีเขาเนี่ยก็ยังไม่ค่อยกัดค่ะ เราก็จะทำการบำรุงด้วยสูตรการบำรุงเพิ่มการกัดสีนะคะ เดี๋ยวรออีกสักประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์นะคะ เขาก็จะเริ่มกัดสีให้เห็นค่ะ โดยลักษณะของบอนสีม้ากันทกะนะคะ เขาจะเป็นพื้นใบสีเขียวมัวๆแบบนี้ค่ะ กระดูกและเส้นสีขาวนะคะ นี่ค่ะต้นนี้เริ่มกัดสีแล้วนะคะ เวลากัดสีเนี่ยเขาจะกลายจากเขียวเนี่ยค่อยๆกัดเป็นสีแดงนะคะ แดงอมชมพูแล้วก็ ออกไปทางแดงม่วงนะคะ ก็จะเป็นกัดสีเป็นสีแดงเต็มใบเลยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ตรงหว่างหูเขาจะเป็นสีชมพูสดค่ะ บอนสีม้ากันทกะก็อยู่ในตับพุทธประวัตินะคะ เดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยจะเป็นบอนสีสวยๆต้นไหนก็อย่าลืมติดตามชมด้วยนะคะ